สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้แอดขอประชาสัมพันธ์นะคะ ประชาสัมพันธ์ค่ะ วันนี้น้องมีงานปิดนะคะ สุดเซอร์ไพรส์เลยเลยค่ะ และ เอฟ ซี ที่รอส่งกำลังใจให้น้องนะคะ รอไลฟ์สดของน้าปาได้เลยค่ะ รอหน้าจอกันเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องกันค่ะ ความน่ารักค่ะ บวกกับความน่ารักของน้อง ความสดใสของน้องนะคะ รอยยิ้มที่มีเสน่ห์แบบนี้นะคะ คือน้องไรอันเลยละค่ะ ยิ้มสดใสและก็มีความน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ นิสัยดีมากนะคะ อยากจะบอก เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ใหม่นะคะที่เข้ามานะคะ วันนี้นะคะเรามีงานปิดนะคะ แต่รอชมไลฟ์สดนะปาหน้าจอโทรศัพท์ได้เลยนะคะ และดูความน่ารักของน้องนะคะ น้อง entertain เอฟ ซี ของน้องได้น่ารักมากๆเลยแหละค่ะ ไม่เมื่อยไม่เหนื่อยนะคะ ยิ้มได้สดใสน่ารักมากๆเลยค่ะ ยิ้มได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เอาใจใส่ดีมากนะคะ อยากให้ เอฟ ซี ของน้องทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องกันนะคะ วันนี้อย่าพลาดกันเลยนะคะ วันนี้สุดเซอร์ไพรส์เลยแหละค่ะ และก็จะเป็นความน่ารักน่ารักของงานปิดนะคะ และมีความอบอุ่นที่น่าประทับใจกันเลยทีเดียวเลยค่ะ ฝากรอชมน้องกันเลยนะคะ และเชื่อได้ว่าค่ำคืนนี้นะคะค่ำคืนแห่งความอบอุ่นและความน่ารักนะคะ เชื่อเลยว่า เอฟ ซี ของน้องนะคะ ที่ได้เข้าร่วมงานปิดในวันนี้ จะมีความสุขและสนุกกันมากๆเลยเลยค่ะ ค่ะ ความน่ารักความมีเสน่ห์ของน้องนะคะทำให้ เอฟ ซี รักและก็เอ็นดูน้องมากๆค่ะ น้อง น้องคือศิลปินในดวงใจของแม่ๆไปแล้วนะคะ และได้ตำแหน่งลูกชายแห่งชาติไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจและติดตามน้องกันไปยาวๆเลยนะคะ เชื่อว่าน้องยังมีผลงานอื่นๆออกมาอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นงานละครงานคอนเสิร์ตนะคะ และงานกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่น้องได้เข้าร่วมและถ่ายรายการต่างๆ ของช่อง Workpoint และค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ เป็นกำลังใจกันยาวๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ